อย่างปากกาลูกลื่น ซึ่งมียอดขาย หนึ่งร้อย ล้านด้ามต่อปี ซึ่งจำนวนนี้ท่านนำไปแจกชาวแคนาดาทั้งประเทศ คนหนึ่งจะได้ปากกาถึงสามด้าม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด นักข่าวชาวฮังการี ลาสโล บิโร ไม่สบอารมณ์ที่ปากกาหมึกซึมของเขาหมึกรั่ว จึงคิดใช้หมึกหนังสือพิมพ์ที่แห้งเร็วกว่า และไม่ค่อยเป็นปื้น แต่ปัญหาคือหมึกหนังสือพิมพ์มีความเข้มข้นสูง จนไม่ไหลออกจากปากกาหมึกซึม เขาจึงออกแบบปากกาที่มีลูกกลมตรงปลาย ลูกกลมจะหมุนเมื่อเขียนบนกระดาษ และจะช่วยกระจายหมึกให้เสมอกัน เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองเริ่มต้น รัฐบาลอังกฤษซื้อสิทธิบัตรของปีโร พวกเขาต้องการปากกาที่ไม่รั่วซึมเมื่ออยู่ที่ระดับความสูงมากๆ น่าเสียดายแทนบัญชีธนาคารของปีโร ที่เขาไม่ได้จดสิทธิบัตรที่สหรัฐ เขาน่าจะเขียนเตือนตัวเองสักหน่อยนะครับ